Civilization มันคือเกม โฟร์ เอ็กซ์ ในตำนาน เกมวางแผนที่ให้เราสร้างอารยธรรม สร้างขยายสำรวจและจัดการฝั่งตรงข้าม และพัฒนาเมืองของเราก้าวผ่านยุคต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วันนี้ผมมาพูดถึงเกม Civilization Eras and Allies เป็น Civilization แบบ MMO ออนไลน์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่เอาไว้เล่นบนมือถือ โดยปกติเกม โฟร์ เอ็กซ์ สิ่งที่เราต้องทำคือสร้าง ขยายเมือง เตรียมทรัพยากรเตรียมกองทัพ และบุกศัตรูกำจัดศัตรูให้สิ้นซากหรือไม่ก็เอาชนะด้วยการค้าขาย แต่สำหรับเกมนี้ Civilization Eras and Allies สิ่งที่ต่างไปคือคนครับ มันยังมีความเป็น Civilization อยู่ เราต้องสร้างเมือง ขยายเมือง หาทรัพยากร สร้างกองทัพ บริหารจัดการอะไรต่างๆ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับ Civilization อื่นๆ คือเราต้องจัดการกับคนด้วย เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ ที่จะโยนเราลงไปใน map ขนาดใหญ่ แล้วก็ให้เราบริหารจัดการประเทศของเรา หาพันธมิตรและสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆ ถ้าเกิดใครชอบเกมแนวนี้ ลองโหลดไปเล่นกันดูครับ ลิงก์อยู่ข้างล่าง ส่วนใครอยากรู้ว่าเกมเป็นยังไง ลองดูเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่ได้ลองเล่นไปแล้ว อย่างที่บอกครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยเราจะได้สร้างและจัดการบริหารประเทศ บริหารอารยธรรม เพราะงั้นพอเริ่มเกม หลังเกมสอนเล่นเบื้องต้นอย่างสร้างเมืองสร้างตึกสร้างอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเกมมันจะให้เราเลือกประเทศว่าเราจะเล่นเป็นประเทศไหนอารยธรรมไหน ซึ่งแต่ละอารยธรรมก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป อย่างกรีซจะสร้างสิ่งปลูกสร้างเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างทหารเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนเนี่ยจะลดค่าฝึกทหาร สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วเดินทัพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนชอบบวก ถ้าเป็นเกาหลีเนี่ยจะเป็นสายวิจัยคือเพิ่มความเร็วในการวิจัย ห้าเปอร์เซ็นต์ และผลผลิตองค์ความรู้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือแต่ละฝ่ายมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดใครจะเล่นก็เลือกที่อยากเล่นแล้วกัน ผมมาเลือกอเมริกา ตอนเลือกเนี่ยไม่รู้ด้วยว่าทำอะไรได้ เห็นคนขี่ม้าแล้วชอบก็เลยเลือก <laughs> แต่นั่นแหละครับ เกมมีหลายๆประเทศให้เลือก แล้วเวลาเราเลือกประเทศหรืออารยธรรมไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลา เปลี่ยนฟรีมี cooldown เจ็ดวัน ถ้าเกิดก่อน เจ็ด วันอาจจะต้องเสียตังค์ สำหรับ gameplay พอเข้าเกมมาหน้าจอมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นเมืองของเราอยู่ตรงกลางและมีตารางรอบๆ เป็นตารางหกเหลี่ยมที่แต่ละช่องจะมีทรัพยากรแตกต่างกันออกไป โดยทรัพยากรหลักจะเป็นหิน เหล็ก อาหาร และองค์ความรู้ ซึ่งการที่เราจะได้ทรัพยากรพวกนี้มา เราต้องส่งกองทัพเข้าไปยึดพื้นที่นั้น โดยแต่ละพื้นที่มันจะมีระดับของมันจากง่ายไปยาก ถ้าเกิดเป็นระดับต่ำ ทรัพยากรที่ได้ก็จะน้อย กองทัพที่เราส่งไปก็จะไม่ต้องเก่งมากก็สามารถยึดได้ แต่ถ้าเกิดเป็นที่ระดับสูง เราต้องใช้กองทัพเก่งๆ และเราจะได้ทรัพยากรมากขึ้น และทุกพื้นที่ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆ เราจะสามารถอัปเกรดเพิ่มระดับของสถานที่ได้ ทรัพยากรมันแบ่งเป็นสองประเภทครับ ประเภทแรกเนี่ยพวกหินเหล็กแร่อันนี้จะเอาไว้พัฒนาเมือง สร้างสิ่งของอะไรใหม่ๆ สร้างกองทัพหรือว่าอัปเกรดพื้นที่ที่เรายึดมา สร้างอาคารที่เราเพิ่งอัปเกรดได้ เราจะใช้ทรัพยากรพวกนี้ ส่วนทรัพยากรอีกประเภทคือองค์ความรู้ใส่ขวดมาเลยเอามาซด อันนี้เนี่ยเป็นทรัพยากรที่เอาไว้อัปเกรดเทคโนโลยีครับ ในเกม Civilization Eras and Allies เนี่ยเราจะต้องอัปเกรดเมืองและเทคโนโลยีของเราข้ามไปยังยุคต่างๆ และของที่ใช้ก็คือทรัพยากรอันนี้นี่แหละ คือปกติเกมแนวนี้เวลาเราจะอัปเกรดเทคโนโลยี อัปเกรดเมืองเราจะต้องรอเวลา แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยเราสามารถใช้องค์ความรู้ในการเร่งเวลาได้ และองค์ความรู้พวกนี้เราสามารถฟาร์มได้จากใน map ถ้าให้อธิบายแบบคลาสสิกคลาสสิกก็คือ ยิ่งเราอัปเกรดไปไกลมากเท่าไหร่เราจะยิ่งทำอะไรได้มากขึ้น มีกองทหารมากขึ้น สร้างทหารได้เร็วขึ้น สร้างเมืองได้เร็วขึ้น เดินไปได้ไกลมากขึ้น มีทหารหลายทัพยิ่งอัปเกรดยิ่งเก่งนั่นแหละ แล้วเกมนี้เนี่ยเวลาเราวิจัยหรือพัฒนาเมืองเนี่ยเราจะเห็นเมืองของเราพัฒนาไปเป็นยุคๆด้วย ตั้งแต่ยุคโบราณยุคกลางไปจนถึงยุคอนาคต คือเรารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของเมืองเวลาเล่น รู้สึกว่าเราได้พัฒนาเมือง และแต่ละเมืองก็จะมี unit พิเศษมีอะไรอีกทำให้รู้สึกแตกต่าง แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างจะทำ action อะไรสักอย่างเราต้องสั่งกองทัพของเราให้ไปทำซึ่งกองทัพของเราจะมีแม่ทัพสามคน ตอนแรกเกมมีแม่ทัพพื้นฐานมาให้ แต่ถ้าเกิดอยากได้เพิ่มอยากได้แม่ทัพเก่งๆ เราก็ต้องกดกาชา ด้วยตัวละครในกาชาจะเป็นแม่ทัพและบุคคลสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ จากประเทศต่างๆ อารยธรรมต่างๆ มากมาย แล้วแม่ทัพแต่ละคนก็จะมี skill และความสามารถที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นลีโอนิดัส อันนี้เนี่ยเป็นตัวแรกที่เกมให้มา มีความสามารถคือทำ damage ให้ฮีโร่สองตัว แล้วความสามารถเนี่ยสามารถอัปเกรดได้ ยิ่งเราเลเวลเพิ่มเราจะสามารถอัปเกรดความสามารถให้มันตีแรงขึ้นไปอีก และสามารถใส่ skill อื่นเพิ่มได้ ซึ่งลูกเล่น skill ของแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป ทั้งยาวทั้งสั้นทั้งง่ายทั้งยากแล้วเราก็ต้องเอา skill พวกนี้เนี่ยมาจัด combo จัดทีมของเราให้มันเก่งๆในการสร้างกองทัพ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ skill อย่างเดียวเราต้องมีทหารด้วย ในเกมนี้เนี่ยทุกครั้งที่เราใช้แม่ทัพใช้กองทัพของเราทำอะไรก็แล้วแต่ตัวละครของเรามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี และเลเวลขึ้น พอเลเวลขึ้นเราสามารถจัดการ stat รวมถึงทำให้กองทัพของทหารกองนั้นเนี่ยใหญ่ขึ้นได้ โดยเกมมันจะมีระบบย่อยลงไปอีกคือแม่ทัพแต่ละคนจะควบคุมทหารได้คนละแบบ และเมื่อเราอัปเกรดความสามารถอัปเกรดเทคโนโลยีหรืออัปเกรดฐานทัพของเราไปเรื่อยๆ เราจะยิ่งปลดล็อกทหารประเภทใหม่ๆ แล้วสามารถไปเปลี่ยนกองทัพของแม่ทัพแต่ละคนให้มีทหารแต่ละประเภท เวลาต่อสู้กันเนี่ยมันจะมีการแพ้ธาตุแพ้ทาง แบบหอกแพ้ดาบดาบแพ้ธนูอะไรแบบเนี้ยเหมือนเป่ายิงฉุบ แล้วถ้าเกิดแม่ทัพเวลถึง สี่สิบ ก็จะมีทหารได้ถึง สองกองเลย อย่างที่บอกครับว่าเกมนี้เนี่ยแม่ทัพได้จากกาชา ถ้าเกิดเปิดได้ตัวซ้ำเราสามารถเอาไปอัปเกรดตัวเพิ่มความเก่งให้ตัวละครของเราได้แล้วเกมนี้แม่ทัพเยอะมากเป็นคนในหน้าประวัติศาสตร์ที่หน้าตาดีทุกคนตัวจริงหน้าตาเป็นไงไม่รู้แหละแต่ในเกมนี้แม่งสวยหล่อทุกคนถ้าได้ตัวซ้ำที่เป็นห้าดาวก็เอามาอัปเกรดให้ตัวเราเก่งขึ้นแต่ถ้าเกิดได้เป็นพวกเกลือจะหา combo ใช้หรือย่อยเพื่ออัปเกรด skill ก็ได้เหมือนกันทีนี้พูดเรื่องการรบในเกมเกมนี้ดีกว่าครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมออนไลน์ที่เราต้องพึ่งพาคนอื่นเยอะมากๆเกมมันมีหลายกิจกรรมที่ต้องทำเป็นหมู่คณะเกมนี้เนี่ยมีระบบกิลด์ที่ในเกมเรียกว่าสมาพันธ์ใน Civilization Eras and Allies เนี่ยมันจะไม่ได้มีระบบ add เพื่อนหรืออะไรทุกคนจะต้องเข้าสมาพันธ์มันเหมือนกับเป็นการ add เพื่อนแบบหนึ่งแล้วเราก็นัดกันว่าจะทำอะไรถ้าเกิดสงครามเราอยากจะยึดเมืองอะไรสักเมืองอยากจะชิงพื้นที่ตรงไหนเราก็ใช้สมาพันธ์นี่แหละเป็นตัวกลางในการสื่อสารและนัดกับคนอื่นๆไม่ใช่แค่คอนเทนต์ พี วี พี รบกับคนอื่นนะครับแต่คอนเทนต์ของเกมเนี่ยก็ต้องใช้เพื่อนเหมือนกันในเกมเนี่ยจะมีคนเถื่อนซึ่งมันอาจจะยืนทับทรัพยากรเราอยู่หรือว่ามีรางวัลถ้าเราจัดการได้แต่เราไม่สามารถสู้มันคนเดียวได้จริงๆก็สู้ได้ถ้าเก่งพอแต่ถ้าไม่เก่งพอเนี่ยเราสามารถระดมพลและเรียกคนในพันธมิตรของเรามาช่วยสู้ได้มันจะทำให้เราพัฒนาเมืองได้เร็วขึ้นเกมมันจะอาศัยอะไรแบบนี้ครับการสื่อสารกับคนอื่นพูดคุยพันธมิตรมันเลยเป็นอะไรที่สำคัญมากในเกมแนวนี้แล้วมันไม่ได้แค่เข้าไว้คุยกันเฉยๆครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีร้านค้าของกิลด์ร้านค้าของสมาพันธ์ที่เอาไว้ซื้อขายของรวมถึงส่งของให้เพื่อนแลกเปลี่ยนกับเพื่อนเพื่อทำให้เมืองเราพัฒนาได้เร็วขึ้นมากๆคร่าวๆก็คือเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมวางแผนที่ให้เราพัฒนาเมืองสร้างเมืองและทำสงครามรบกับคนอื่นรวมถึงมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมเกมตั้งสมาพันธ์แล้วก็ยกพวกตีกันมันจะเป็นอะไรแนวๆนี้กับเกมแนวนี้ครับส่วนเกมนี้เลยเนี่ยธีมของมันจะเป็นเรื่องการพัฒนาอารยธรรมที่จุดเด่นคือเราจะได้เห็นเมืองของเราพัฒนาไปพอเปลี่ยนยุคเนี่ยโมเดลก็จะเปลี่ยนทีรวมถึงมีฮีโร่ที่เป็นคนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์จากยุคจากสมัยต่างๆให้เรามาเล่นให้เรามาจัดทีมเป็นอะไรที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์ดียิ่งเล่นหลายคนยิ่งสนุกถ้ามีเพื่อนมาเล่นยิ่งสนุกถ้าใครสนใจสามารถลองโหลดไปเล่นได้ลิงก์อยู่ข้างล่างลองกดดูครับถ้าดูมาถึงตรงนี้เนี่ยช่วยกดหน่อยแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้ผม mheegamer ขอตัวไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ